สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับพ่อ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บัดดีบัดดี
เป็นไงงวดที่ผ่านมาของ
อาจารย์
ของอาจารย์กว้าง
โอ้ก็เพิ่นเพิ่นให้เล่นแปดหาแต่นั่นผมก็ว่าโอ้เขาเลขตัวนี้ไม่สนุกผมก็เลยหาลอตเตอรี่บ่ได้ผมก็เลยได้หาใบ
ฮะ
แปดหาแล้วได้หาใบ
ได้หาใบ
เออ
โอ้โห
ก็สิมาหาอาจารย์อยู่ตลอดแม่นบ่
แมน
อาจารย์กว้างนี่
แมน
งวดว่าหันเราให้แปดห้า
แมน
พอดีพ่อวาง
แปดห้าแปดหก
โตเดียวเลย
ได้ว่าอันฝัน
ตัวเดียวเลย
แปดห้า
ฝันเกี่ยวกับรถว่าตินี่จังได
เพิ่นเพิ่นบอกเลยแหล้ว
อืม
อือ
แต่รถเพิ่นบ่เห็นจักเที่ยดอกหมายเลขรถ <laughs> ก็เลยว่า
อืม
ผมก็มักอยู่แล้วเลขแปดห้าเอาเลย
ทะเบียนรถพ่อ
แม่น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ว่าการถือน้ำอาจารย์ยังไงเพิ่นเด้อ
เอาก็สิหลายเท่าเนาะเป่าอยู่สวยงามเนาะ
ครับ อ๋อดูสวยงามเนาะ
<laughs> ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
พ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บัดดีบัดดี
เป็นไงงวดที่ผ่านมาของ
อาจารย์
ของอาจารย์กว้าง
โอ้ก็เพิ่นก็
ผู้ที่ดูแลผู้ที่
อืม อืม
นั่น
อืมผู้ใดโทรมาละบาดนี่
โอ้
เขาเขานำ
แต่
สิเอาไปเอาไปสวดเอาไปทำล่ะ
บ่โอ้
โอ้ เราเรามาอั่นนิมนต์
เออมาหับเรา
ถามเด็กพาลงให้เนี่ย
เออกำลังสิออก
พระอาจารย์กวาง
ถามเด็กพาลงให้เนี่ย
ไปสวดพิธรรมศพ
ฮะ
เนาะ
เออเออสิไปเพราะว่าแขกเพิ่นหลาย
เอาพอดีเรามาหมุน
ม้วนไป
อาจารย์ไป
งวดที่แล้วเนาะ
งานศพ
อ่า
เพิ่นให้เล่นแปดหาแต่นั่นผมก็ว่าโอ้เขาเลขตัวนี้ไม่สนุกผมก็เลยหาลอตเตอรี่บ่ได้ผมก็เลยได้หาใบ
ฮะ
แปดหาแล้วได้หาใบ
ได้หาใบ
เออ
โอ้โห
ก็แค่นี้แหล้วนี่เนี่ยผมก็ว่าอุ้ยหาใส่ก็บ่ได้เขาก่อนเบิดซั่นว่า
ครับ
พวกมาขายดิเนี่ย
อืม
แต่ว่าพวกมาขายสิแล่นหาผมนี่ตลอดเลยนะไป
อืม
คันผมว่ามาวัดเพิ่นก็นำมานี่
อืม
แต่ว่ามันมันเบิดก่อนแล้วเลขแปดห้าเพิ่นก็มาหลายมื้อเนาะค่อยมาหาผมเนาะพวกขายลอตเตอรี่เนาะ
ครับ
พ่อสิมาหาอาจารย์อยู่ตลอดแม่นบ่
แม่น
อาจารย์กว้างนี่
แม่น
งวดว่าหันเราให้แปดห้า
แม่น
พอดีพ่อ
แปดห้าแปดหก
โตเดียวเลย
วางได้ว่าอันฝัน
ตัวเดียวเลย
แปดห้า
ฝันเกี่ยวกับรถว่าตินี่จังได
เพิ่นเพิ่นบอกเลยแหล้ว
อืม
อือ
แต่รถเพิ่นบ่เห็นจักเที่ยดอกหมายเลขรถ
อืม
<laughs> ก็เลยว่า ผมก็มักอยู่แล้วเลขแปดห้าเอาเลย
ทะเบียนรถพ่อ
แม่น
แปดห้า
มัน แปดห้า
แต่ว่าหาซื้อบ่ได้
หาซื้อบ่ได้
ขนาดบ่ได้ได้หาใบพุ่นเด้ <laughs> เออย่างบ่ได้อะ
<laughs> ยังไม่ได้ได้หาใบเบอร์ดี
ก็ก็ยังดีซั่นดอกพอได้ใส่
เออ ไต่ลุมเลย
ใส่สืบสืบฮะ
ไต่ไต่ไต่ลุ่มได้แน่บ่ไต่ลุ่มไต่
ไต่ลุมเลย
เออใต้ลุ่มพุ่นละ
ล่าง
ไต่ลุมก็ได้หลายมันเด้
ใต้ดินแหม
เอ้าแปดห้ามันใต้ดินไว้หรือมันมันมันเลขล่างด้วยมันสิ
<laughs>
ครับโมเมนต์
ครับอันอันบ่แม่นอันอันลอตเตอรี่ได้ห้าใบ
อ่ะ
โอ้ลอตเตอรี่ผมบ่ได้ซื้อ
เอา
โอ้
เออผมบ่
เนี่ย
ค่อยมักแล้วนั่นนะลอตเตอรี่
ซื้อแต่ใต้ดิน
เออซื้อแต่ลอตเตอรี่
โอ้อัน
อืม
โอ้
ใต้ดิน
เพิ่น
เราเล่นแต่ลอตเตอรี่
บ้านอื่นเพิ่นว่าถือเป็นใบเด้บ้านอื่นน่ะ
เออ
อืม
ว่าเพิ่นถือเป็นใบ
บ่บ่บ่
อืม
ครับ
อันอันอันไต่ลุ่มเราบ่เอา
อืม
เจ้ามือมันอันดีเราว่า
แม่นมันมันมัน
เราเอาแต่ลอตเตอรี่เราเว้าอยู่เนี่ยความ
อืม
คันถูกมาเขาจ่ายสามสิบบาทจังซี้แหม
หมายเราน่ะ
อืม
อืม
ครึ่งเดียวจังซี้เอ้า
เลยบ่ซื้อเลย
ได้บ่ซื้อเลยเสีย
ซื้อลอตเตอรี่
ซื้อลอตเตอรี่อย่างเดียว
สนับสนุนรัฐบาลดีกว่าเนาะ
ครับ แม่นก็เลยจั่งซี้ล่ะ
ถือเพิ่นก็จ่ายเต็มบ่ถือก็แล้วไป
อืม อืมบางเที่ยมันก็ถูกฮอดสามตัวก็มีเนาะ <laughs> เออ
อืมลอตเตอรี่
มันก็ยังดีอยู่ซั้นดอกก็เลย
ได้ได้ห้าใบบัดนี้
อืม
พ่อนี่พ่อนี่นำแนวทางของอาจารย์กว้างอย่างเดียวเลย
แม่น
นำ
แต่เพิ่นมาอยู่นี่ถือมาตลอดเลยเนาะ
อืมแต่งวดนี้เพิ่นให้ผมแล้ว
ให้แล้วบ่
ให้แล้วมื้อเช้า
ตัวใดนี่เพิ่นให้ตัวใดนี่จำได้บ่
เก้าสอง เก้าสอง
เก้าสอง
เก้าสอง
อืม
โอ้มักคักแล้วบ่นี่มักแน่ใจบ่นี่
มักอยู่ เพราะว่าผมที่เน้นแต่เลขลาวล่ะ
อืม
คันเอาเลยเด้อพ่อ
อืม
ลอตเตอรี่มาเอาเลยเก้าสอง
เออ
โอ้เราบอกส่วนตัวเลยนี่
เออ
เออ
แต่ว่าบ่เป็นส่วนตัวแล้วนี่ตอนนี้
บ่เป็นดอกก็เว้าให้ฟังซี้ล่ะ
พี่
เออ
กันมาหากันเนาะ
น้องฮู้ทั่วโลกแล้ว
ครับ
อืม
ตอนนี้
เพราะว่าผมมาบินมาอั่นจังหันซุเช้านะ
ครับ
พาเราไปบิณฑบาตเด้
บ่บ่ไป ผมมาเพิ่นสิมีรถมาจากบ้านคูนมันล่ะมารับเพิ่น
โอ้ครับ
ไปไปบิณฑบาตต่างหาก
เพราะว่าวัด
ผมก็อยู่บ้านสะแก้วพู้นเนาะผมก็มา
อืม
ช่วยเพิ่น
มาอุปถากเพิ่นอยู่เรื่อยเนาะ
แม่นก็ผมก็มาเฮ็ดหมู่นี้ล่ะ
ครับ
ครับเฮ็ดไอ้กุฏนี่ก็มาเฮ็ดให้เราเนาะ
แม่น อืมก็เบิดไปสองหมื่นน้อยๆ
เฮ็ดกุฏ
เออโอ้ถือหลายมันหั่นแม่นบ่
เออก็ว่า
เราก็ให้คักให้แน่เนาะแปดห้าแปดหกแค่นั้นเนาะ
ให้อยู่แต่ว่าผมหาลอตเตอรี่บ่ได้
ครับ
อืม
ก็มีแค่นั้น
อาจารย์กวางนี่เราอยู่สมถะเด้
แม่น
เพราะว่ามื้อนั้นผมมาถ่ายเนี่ยมื้อมื้อที่ว่ามาถ่ายที่งวดว่างหั่นน่ะ
อา
โอ้ยร้อนคักบ่มีหม้องที่อยู่
แม่นว่าหั้นร้อนอีหลี
เลยบอก เลยบอกพระอาจารย์ ติดแอร์ซะเป็นหยังเราว่าโอ้ยคันติดแอร์มันสิสำบายโพดบ่แม่นพระดอกเราว่า
<laughs>
<laughs> ร้อนปานใดเราก็ทนอยู่เด้
อย่าไปอยู่สำบายหลายว่าติ
ครับ
เออ
แต่ว่าผมอยากติดให้เราอยู่เวลาร้อนๆเนาะ
เราว่านอนแอวไว้พระ
อืม
อืม
หรอกเราว่า
แม่น
นอนแอร์อยู่
อืม
มาบวชเป็นพระเฮ็ดหยังเราว่า
แม่นอยู่
บ่เอาดอกเราว่า
เราก็แค่ฉันคาบเดียวเนาะฉันข้าว
แต่ว่าแต่ว่าอยากให้อยาก
แล้วก็สันคาบเดียวนะฮะ
อืม
จำเวลาเดียว
แม่นเวลาเดียวซั้น
อยาก
เราก็เฮ็ดแบบประหยัดประหยัด
อยากติดให้เราอยู่ดอก แต่อันงวดว่าหันได้หาใบ
ครับ
ไป
แปดห้าเราบอกว่าอั่นทะเบียนรถ ทะเบียนรถเราก็แปดห้านี่
ก็นั่นล่ะผมก็เลยเอ๊ะมันก็เข้ากับทะเบียนรถตัวนี่ว่าซั่นก็เลยผมก็เลย
<laughs> นี่นี่คันนี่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  นี่คันเนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ย มันมีแปดห้าอยู่น่ะ
หกหกผมก็ได้หลายเที่ยอยู่แต่ว่างวดว่าหั้นหกสามตัวพุ่นเอาเขามาขายให้
โอ้ โอ
โอ้
้
เอาไปมาเลยอุ้ยจั่งใดบ่ใจบ่มักเนาะ
เอา
ครับเอาจำตัวเลขตัวใดก็กระซิบว่าน่ะกระซิบ
เก้าสอง
ฮะ
เก้าสอง
อาจารย์เราให้เก้าสอง
อืม
เก้าสอง
เว้าจั่งซี้ล่ะเนาะบ่ตั๋วกันดอก
เออเก้า
ครับ
มาหาเออ
สองแม่นบ่
แล้วก็จักบ่รู้ว่านี่เป็นแต่จั่งใดก็ทันได้รู้
อันอันเราใส่ชุดดำนี่เรามีงานศพอยู่
งะ
ไม่
บ้าน
งานศพ
งานศพ งานศพงานศพ
ผมก็เป็นพี่
เพิ่นเพิ่นมานำแล้วนั่น
เออ
เพิ่นมานำแล้วเพิ่นมานำอีกแล้วนั่น
<laughs> งานศพนั่นล่ะ
เออเฮ็ดหยังอยู่เพิ่นว่านั่น
อืม
<laughs>
เอา
นั่นเห็นบ่แม่นบ่นั่น
ฮะ
แม่นเพิ่นมาตามบ่
มาตามแล้วนะใส่เราใส่ชุดดำเหรอ
โอ้นี่ผู้ติดตามผู้นำตัวนี้
มาตามแล้ว
เตี้ย
ผู้ติดตาม
ผู้นำผู้นำ
เพิ่นโทรหาข่อยเอ้า
มาโดนเราผมรบกวนเวลาได้บัดนี้เอาก็สิบ่รบกวนแล้วครับ
ไปไปไปบัดนี้
สรุปแล้วคือเก้าสองเนาะ
จะว่าเด้อ
บอกร้านดิ
การให้เก้าสอง
ฮะ
บอกร้านดิ
เนาะ
บ่มา
ร้านโม
อืม
เอานี่รถนี่ไปก็ได้เพิ่นมารับแล้วพอ
นี่เนาะ อ่ะนี่ละ
มันเป็นหยัง
นี่
เก้าสอง ว่าไงเก้าสองอย่าบอกดังเลยว่า
เหมือนเหมือนเจ้ายังหับไปพูดรถ
วางไหนก็
เก้าสองอย่าบอกดังเลยว่า
เก้าสองอย่าเบาดัง
เก้า เก้าสอง
บ่เบาดังไหนเดี๋ยวมันดังออกทั่วโลกเลย
ก็แล้วแต่หมู่เจ้าแล้วข่อยก็บอกว่าไม่หนีเนาะ
เออ
หมู่เจ้ากัน กระจายกระจายเสียงไปใส่ก็แล้วแต่แหละ
เออหอดเด้อ
เอา
บัดนี้
เลยวันนี้
เออ
อ๋อแม่บ่เลยมุ้ย
เอากระแบ่งแบ่งแบ่งปันเพิ่นไป
หมู่เจ้ามัน
โทรศัพท์บ่หนทาง
อืม อืม
เนาะเอา
เนี่ยเออก็แล้ว
เรากระซิบว่าตัวเดียวขนาดบ่
แม่น
เก้าสองตัวเดียวนั่นบ่
แม่น
ห่อใส่ฟอดึงไว้
เอา ผมก็เฝ้าเอาแต่ลอตเตอรี่มานี่ผมกับแม่นผมเลย
<laughs> เอาก่อนนะเตีย
เอาก่อนหมู่แหละหมอตะมัน
เอา
ส่วนมากผมเล่นทำนั้น
ครับ
พ่อเองก็ลืมซื้อเราตะกี้เคยถามเราอยู่เด้
พอรัดพอรัด
ตอนตอนเราถือ
หรือไพ่รัด
พ่อรัด
พ่อรัดพ่อรัด
รัดก็ได้ไพ่รัดก็ได้
พ่อไพรัด มื้อนี้
เจ้าเห็นหมาขี่รถบน
ฮะไสอีกแล้วพ่อใหญ่ว่าหยัง
เฮ้ยหมายขี่รถดิ โอ้หมายขี่รถแล้ววะ
มาเบิ่งเปีย
หมาขี่รถเอานั่น
มาขี่รถโอ้โห
จิ้มยาวเลย
เรามาหมายขี่รถตัวนึง
หมาขี่รถ
นั่นน่ะเจ้าเห็นบน
เออ
เบิ่งนั่น
ฮะ
รถมานี่แต่ละกัน <laughs>
หมานตัวคันเนาะ
มี
หมานดูกัน
มีแต่รถหมาที่
เอออันนี้เรา
หมายขี่รถ
เราว่าหมาขี่รถพอ
หมายขี่รถ
ว่าเจ้าของดิพ่อ
มาจากของดิ
ว่าเจ้าของแล้วว่ะ <laughs> อ่ะ
แม่อันนี้แห่งจังวันที่สองเจ็ด
อันนี้ยังจังเจ็ดสอง
อันนี้เจ็ด
ที่
เจ็ดสองสองเจ็ด
ฮะ
ที่ว่าที่ว่าขันมานี่ถือ นี่อาตมาฝันว่าขี่รถคันนี้
อืม
โอ้
นี่นะ
อ
ขี่รถ
ครับ
ืม
คันนี้สันเดที่ว่าขันมานี่ถือเครื่องรางเครื่องบนเลยใช่ไหม้
โอ ครับ
รถคันไหนมาหาอาจารย์นี่ถือขนาดมันบ่
เออ
ขนาดถือมาหาที่แรกเมื่อนั้นเมื่อนั้นน่ะ
มีแต่คันนี้ล่ะครับเราอ่ะ
ฮะ
โอ้เนี่ย
คันไหน
คันนี้ล่ะ
นี่แหละครับนี่แหละ
โอ้
ใน
ถือได้บ่
ที่ว่าให้มาเอาเลขฝันนะฝันว่าขี่รถคันนี้สันเด
อืม เอาอาจารย์สิไปกิจนิมนต์เนาะ
ถือทั้งหลังขบวนครับอาจารย์กง
อืมไปกิจนิมนต์แล้วไปสวด
อาจารย์สิไปกิจนิมนต์เพิ่น พ่อใหญ่รัดมารับแล้ว
ห้าเจ็ดสอง
พุทธสวดพุทธมนต์แรง
โอ้เพิ่นเผาแล้วบ่ครับ
เผา
เอาแล้ว
เอามา
วางบายนี่ก็จะได้ไปสวด
เอ้าผมมาจากเลขฝาลงบ่
เด้
มนต์แรงอีก
โอ้โหยังว่าผมแบบ
ถามมาเด้อผมจะมาถามเลข
เอาเลขฝาลุง
พ่อใหญ่ตาดิ
ถ้ามันเข้ากับเลขอาจารย์เด้เนาะ
เพิ่นเพิ่นคนตายอายุเท่าไหร่ครับ
พ่อใหญ่ตาบ่ไปดิ
สี่สิบเจ็ด
อายุเพิ่นสี่สิบเจ็ด
สี่เจ็ดให้พ่อรัฐไปอวยรถไปครับรถ
โอ้
ครับไปไปหาเพิ่น
เสียดายบ่ฮู้เลขฝาโลงเนาะ
ไปหา มันขาดที่พุ่นน่ะ
พ่อใหญ่ฮู้เลขฝาโลงบ่
บ่
เตี้ยอายุคนตายเพิ่นเท่าไหร่ก็
คันนี้ก็แปดหาคันนี้ก็ถือ
เพราะเพราะเนี่ยเพราะเนี่ย
เก้าสองเด้อพี่น้องเด้
ว่า อายุคนตายเท่าไหร่ก็
อเก้าสองเก้าสอง
สี่สิบเจ็ด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
เออพี่น้องลองเสี่ยงไว้นำเด้อสี่เจ็ดอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เห็นเพิ่นมาหาอาจารย์อาจารย์กว้างเนาะก็ได้โอกาสถาม <laughs> ก็ถือโอกาสที่คลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับสำหรับ ตัวเลขของอาจารย์กว้างนะครับ
ถ้ารถเจ้าขี่มา
จะมีอยู่ในคลิปแล้วนะครับส่วนที่ถาม
พวกเจ้าคือว่าซื้อเอา
อ่าพอรัฐวังหันเราก็บอกว่า
ตัวเดียวกันตัว
บอกตัวเดียวเก้าสองนะครับแต่ว่าในคลิปนั้นอาจจะมีหลายตัว
มันกลับกัน
อันนี้ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็อาจจะเป็นผู้โชคดี
มันกลับกันของผมหนึ่งเจ็ดสอง
นะครับบ่ต้องรอเอ
ของเจ้าสองเจ็ดหนึ่ง
แต่ว่าบัดอาจาอาจารย์คัดอีหลีอาจจะบ่เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับก็
อันนี้มาตกตกที่แบนให้ผมเลยนี่ นี่ ตกเป๊ะเป๊ะเป๊ะอาจารย์เป๊ะตรงนี้
รอติดตามคลิปต่อไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ
ได้หรือยัง
นะครับ ที่สำคัญทาง YouTube นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน
ไปรถแล้วอย่างเงี้ยเลย
เพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น